วัสดีจ้า มาอยู่ในช่อง มีชื่อว่า NEW นะจ๊ะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นเกมแต่อย่างใด วันนี้นะคะเรามาดูนาของเรากัน ซึ่งนานี้นะคะเป็นนาของตาและยายนั่นเอง ส่วนคนที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือน้องเรานั่นเอง เสื้อชมพูชมพูนะ น้องสาวนะ เป็นหลานนะ แล้วก็พ่อแม่เราตาปู่ยาตายายก็กำลังหว่านข้าวอยู่นะคะ นี่เป็นนาของคนอื่นนะคะ อันนี้คือนาเรายังไม่ได้หว่านข้าวเลย ก็ขอจบอยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยาก เราอ่ะจะติดหน้าถ่ายคนอื่นไม่ได้ เขาไม่อนุญาตให้ติดหน้าถ่ายลานะคะ ไม่ให้ถ่ายหน้านะคะ ก็ประมาณนี้ได้เองนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาดูคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ